8:34 นาทีของวันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ ในที่สุดก็ทำสำเร็จแล้วครับ
เช้าวันนี้ฉัน
เราต้องการเพียงแค่วันละ 100 เหรียญนะ แต่ตอนนี้มันมาที่ 112 เหรียญ 46 เซนต์ครับ
ที่ฉันเลือกเดินด้วยหัวใจ บางวันก็ง่าย บางวันก็เจอพายุใหญ่ แต่ฉันก็รู้ ฉันเกิดมาเพื่อผ่านมันไป เส้นทางนี้อาจมีหลุม มีโค้ง มีวันที่กราฟไม่เป็นไปดังใจ แต่ทุกครั้ง ที่ฉันล้มฉันลุกขึ้นใหม่ ด้วยพลังที่มากกว่าเมื่อวานเพราะฉันรู้ดี
ขอบคุณอาจารย์ประพัฒน์นะครับ ผมเริ่มใช้ VWAP 3 band แล้วครับ แล้วก็นี่คือ RSI VWAP นะครับ TDI ด้วยครับ แล้วผมก็ยังใช้ Chart Pattern ประกอบนะครับ ดู Price Action
สำเร็จอยู่แล้ว แค่ยังเดินไม่ถึงตรงนั้นก็เท่านั้น1 ล้านดอลลาร์เป็นเพียงผลลัพธ์ที่รอฉันอยู่ บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยบทเรียนงดงามฉันจะยิ้มแม้วันที่ต้องเจอความไม่แน่นอน เพราะฉันรู้ว่าตัวฉันวันนี้ เก่งกว่าเมื่อวานเสมอ และทุกก้าว พาฉันเข้าใกล้ความฝัน สำเร็จอยู่แล้ว เพียงแค่ฉันไม่หยุดเดิน
เราต้องการเพียงแค่วันละ 100 เหรียญนะครับ หลังจากที่ผม Scale Up มาที่ระดับ1,000เหรียญสำเร็จตาม Assignment ของท่านอาจารย์ปอประพัฒน์ได้ให้ไว้ครับ หลังจากนั้นท่านก็แนะนำว่าจะถอนออกครึ่งหนึ่งก่อนเหมือนกับที่อาจารย์ โค้ชฮุยขอนแก่นก็เห็นด้วยครับ เริ่มต้นที่ 500 เหรียญแล้วเอาวัน ละ 100 เหรียญก็พอครับ มันก็จะทำให้เราเทรดง่ายขึ้น เพราะถ้าเกิด start up 100 เหรียญมันก็ลำบากครับ เพราะว่าทุนเรามันน้อยเกิน
1 ล้านดอลลาร์ไม่ใช่
เดี๋ยวจะทำการถอนออกครับ 612.46 withdraw 112.46 112.46 เป็นเงิน 3,548 บาท 61 สตางค์ครับ I declare for following request เก็บบันทึกไว้ครับ
แค่เดินต่อไป ยังผู้ชนะตัว
ก็นี้ เริ่มต้นที่1 500ใหม่นะครับ แล้วก็เช็คความละเอียดเรียบร้อย ว่าเงินเข้าหรือยังนะเข้าเร็วครับ โบรกเกอร์ XM เริ่มใหม่อย่างนี้ครับ